ไอ้นุ่นเนี่ย ผมคบกันด้วยใจเว้ย ผมไม่ได้คบกันด้วยเงิน จำไว้ ลูกน้องคุณกันทั้งหลายครับ อ่าเนี่ยก๊อกก๊อกอยู่ดีๆก็ก๊อกก๊อกเนี่ยอันนี้นะอยู่ดีๆก็ก๊อกก๊อก วันนี้กันโอนมาลัยไปให้นะคะหนึ่งพันเข้าหรือยัง อ่าเนี่ยอยู่ดีๆครับไม่ได้ขอครับ ไม่จำเป็นต้อง ขายข่าวหรืออะไรครับ แล้ว ผมบอก เอฟ ซี ทุกคนนะ ของทั้งนู้นทั้งนุ่นเลย เข้าใจลุงใช่ไหม ไม่รู้นะทุกคนจะเข้าใจลุงแบบไหนไม่รู้แต่ลุงอ่ะ ลุงอ่านไม่ทันนะข้อความอ่ะ ของขวัญไม่ต้องส่งก็ได้ แต่แค่ให้รู้ ให้รู้ว่าตัวตนผมเป็นยังไง ของจริงของจริงเรื่อยนู้นนู่นอ่ะจริงจ้า จบไหม ผมรักน้องอ่ะมันผิดไหม ผมรักน้องอ่ะผิดเปล่าผิดเปล่าวะ เชิญคุณปั่นได้เลยดราม่าอะไรทั้งหลายอ่ะ หาผมสร้างละครหาผมนู่นนี่นั่นในด้อมมั่งอะไรบ้างผมเก็บมาหมดอ่ะ ปั่นให้ทะเลาะ ไม่ให้เกียรติไอ้นุ หลังๆก็ไม่ให้รางวัล แล้วผมจะ ผมจะต้องคุยอะไรดีกับเขาอีก เขาเหรอปรารถนาดีกับไอ้นุเหรออย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปรารถนาดีกับไอ้นุเหรอ แต่ละข่าวแต่ละอันผมเห็นหมดอะไอ้เรื่องผมอะว่าได้ ผมมองผ่านได้หมดอะ แต่เรื่องไอ้นุ้ยนุ่นแต่มันได้เปล่าไอ้ที่มันพาผมมาถึงขนาดเนี้ยผมพูดหยาบแหละ มันพาผมมากันถึงขนาดเนี้ย ผมยังไม่ปกป้องมันเหรอ เชิญคุณมาทำลายพวกผมได้เลย หลังๆ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคุณกันเนี่ย ไม่ให้รางวัลไอ้นุ ไม่ให้เกียรติไอ้นุ ข่มขู่ไอ้นุ ผมรู้หมดอะ เท่านั้นไม่พอ ไปให้รางวัลคนอื่นในคณะให้นุมันเห็นคิดว่าไอ้นุมันจะ คงเต้นมั้งคงเห็นกับตัวเงินมากมั้ง ก็คุณไม่ได้รักไอ้นุอะ ไอ้ โถผมไม่อยากพูดหยาบๆเชิญ เชิญช่องแซะเชิญช่องทำลายตัดต่อ กดไลค์กดแชร์เอาให้เต็มที่ คุณอยู่ในโลกจอมปลอมไปเถอะ มันเสียไหมกับคำที่ว่าขายข่าวเนี่ยผมเหรอขายข่าว ผมเหรอวะ ต่อให้คุณโคตรทำลายพวกผมคุณก็ทำลายพวกผมไม่ได้ ไอ้นูกับผมเนี่ยไอ้นุ่นเนี่ย ผมคบกันด้วยใจเว้ย ผมไม่ได้คบกันด้วยเงิน จำไว้ ลูกน้องคุณกัน